สัปดาห์นี้เมเจอร์มีทั้งหนังหลอนสุดขีดคลั่ง และผจญภัยชวนฝันสุดน่ารัก ตอนมีชีวิตชอบบูลลี่ ตอนตาย ผีบุษบา ทวีคูณกว่านี้เป็น 10 เท่า ใน Attack วิญญาณเลขที่ 13 เตรียมตัวพบกับผลงานสยองของแท้เกินจินตนาการ โดยคุ้ยทวีวัฒน์วันทา ผู้กำกับธี่หยด1และ 2 ขอเชิญทุกคนออกผจญภัยไปกับมิตรภาพสุดอบอุ่นหัวใจ แต่เพื่อนคนใหม่ของเอลิโอกลับเป็นเอเลี่ยนตัวเด้งดึงดังนี่สิ รอพบความนุ่มนิ่มดึงดัง กับตุ๊กตากรอดอนหนอนเด้ง เพื่อนซี้ตัวใหม่ของคุณในระบบ 4DX และ Kids Cinema
This is the most beautiful place I've ever seen.
Back home, I didn't fit in. Well, I like you.
Leader of Earth.
Huh?
สัปดาห์นี้ MajorCineplex ขนความสนุกแน่น ๆ เด็ด ๆ มาให้ทุกคนเลือกแบบครบๆ